ประชาชนทั้งหลายก็ มา สัมผัส ความเป็น ชาวพุทธก็มีชาวฮินดูก็มีแต่ก็มี หลากหลาย เลเวลสีสัน ที่ บริเวณ ที่พุทธคยาก็จะมีความ แตกต่าง หลายนิกาย เป็นพระดามะเป็น พระ นานาชาติที่มา สัมผัส หลายส่วนที่เราจะได้เห็น หลากหลายพระหลากหลาย นิกายที่มา ที่พุทธคยา อันนี้ช่วงนี้ก็เป็นของ นิงมา มีสี่นิกาย ช่วงนี้เป็นของนิงมา ที่มา ที่ มีพุทธคยา เป็นส่วนที่ สำคัญ ก็มี ประชาชนมา มากมายที่บริเวณ เราจะเข้าไปต้องมีสแกน เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์เขาก็เลย ต้องมีความเข้มในการ ตรวจการสแกน ของ ประชาชนที่มา ที่จะเข้าภายใน เจดีย์ พุทธคยา ถือว่า เป็น สถานที่สำคัญก็จะมีการ คุมเข้มหลายๆอย่าง โทรศัพท์ก็เลย ไม่สามารถจะเข้าไปด้านในได้ ฉะนั้นเราก็ต้อง ได้ ถ่ายในบริเวณ ด้านนอก สามารถที่จะเข้าไป ด้านในได้ มีรูปมี อะไรเยอะแยะมากมายบริเวณ มี บางคนเขาก็ไม่ได้นะเขาก็มาเที่ยวมาชม สถานที่สำคัญเฉยๆ